ครับ
สอง สวัสดีครับกับช่องไอดีไอนะซุปเปอร์ไซย่าวันนี้ครับเรามาเล่น ว้าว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 
เดี๋ยวเราจะวิ่งให้ดูนะครับ
ครับ
เมื่อกี้เราทดสอบการวิ่งแล้วเนาะ
เมื่อกี้ ยากมากเลยครับ
ขัดโล่งๆนะแต่ลมยังไม่ แรงเท่าไหร่ ดูนะครับ ปล่อยแกะมาแล้วนะครับ
เขาก็จะปล่อยมาที่ได้
ร้านเนินนุ่มเชียงใหม่นะครับ
ร้านอาหาร
ไอติมที่ไหนครับ ตัวนี้ไม่ ของน้องไม่เท่าไหร่ของพี่ดินน่ะปีกมันยาวมันเลยนกอินทรีนี่ถ้าจะบินดี ครับ ดูนะ มีเยอะเลยนะครับ เอาวางไว้ก่อนลูก ตัวนี้ไม่ค่อยบินเท่าไหร่ตัวนี้บินดี ใช่ไหมครับ ตัวนี้ปีกมันยาวเนาะมันเลยแบบ
แม่ดูดิ
น้อง
โอ้มันจะไป
ครับ เดี๋ยวจะพาน้องเล่นก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ เย็นนะครับลมเริ่มมาแล้วนะครับ ครับ บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อเชือกเพิ่มนะครับ ได้เชือกแล้วนะครับ ม้วนละ60 บาทนะครับ100 เมตร ครับ
ตอนนี้นะครับ เรากลับมาที่บ้านแล้วนะครับเพราะว่า
ฝนตก
ฝนตกด่วนนะครับเราก็เลยต้องก บ้านนะครับ
แล้วก็ว่าวของพี่ดินก็ขาดครับ
ว่าวของผมค่ะ
มัดไม่ดีขาดปิวหายเลยมืด
มันไม่ดีนะ
มันไม่ดีพี่ดินไม่ได้มัดนะครับคุณพ่อมันมัดนะครับ
ฝนตกด้วย ไม่เขาไม่เขามัดให้ตรงว่าวอ่ะ
พ่อมัน
มันมากับว่าว
ที่จริงนะครับ เชือกก็หายไปด้วยนะครับ
ไม่หาย
หายอยู่หาย ไปประมาณ1 เมตรหนึ่งค่ะ
ไม่อันนั้นมันเขารถ จิกฝุ่นมัน อ่ะ แล้วยังไงต่ออย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
Subscribe ให้ช่องไอดินไอนะซุปเปอร์
ไอดินไอนะซุปเปอร์แมนด้วยนะ
ไซยา
แค่นี้นะครับนะ
แค่นี้นะครับ
บ๊ายบาย